อั้มอธิชาติเปิดใจหลังพบตร.ไซเบอร์คอมเมนต์ล้ำเส้นกระทบครอบครัวถามถ้าไม่จริงจะรับผิดชอบอย่างไร จากกรณีที่พระเอกหนุ่มอั้มอธิชาติเดินทางเข้าพบตำรวจไซเบอร์เพื่อขอคำปรึกษากรณีที่ถูกมือดีโพสต์ข้อความในลักษณะหมิ่นประมาทจากข่าวคราวเลิกรากับอดีตภรรยานัทมีเรียจนส่งผลกระทบต่อธุรกิจครอบครัวได้รับความเสียหายตามที่เสนอข่าวไปนั้น ล่าสุดพระเอกหนุ่มเดินทางมาร่วมรายการคุยแซบโชว์ซึ่งภายหลังจากจบรายการพระเอกหนุ่มได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงเรื่องนี้ว่า เราอยู่ในวงการบันเทิงเราเข้าใจว่าเราเป็นทั้งคนสาธารณะและในส่วนหนึ่งของครอบครัวมันก็มีขอบเขตของมันเช่นกันจะพูดถึงพี่อย่างไรพี่เข้าใจจะคอมเมนต์อย่างไรพี่ก็คอยอ่านและก็ฟังอย่างเดียว ไม่ได้สนใจแต่คราวนี้อะไรที่มันเกินขอบเขตมันกระทบถึงครอบครัวพี่ก็ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างให้มันถูกต้องเพราะฉะนั้นข่าวต่างๆที่มีตามฟีด ไม่ว่าจะเป็นอ้ำมีคนนั้นคนนี้เป็นเขาเล่าว่าฉันได้ยินมาว่าฉันคิดว่าฉันคิดเอาเองว่าต้องใช่แน่ๆพี่ถามคำถามเดียวแล้วถ้ามันไม่ใช่แบบนั้นล่ะคุณจะรับผิดชอบต่อสิ่งที่คุณทำอย่างไรคุณจะรับผิดชอบต่อความคิดเห็นคุณอย่างไร นอกจากไม่เป็นไรฉันก็แค่ไม่สนใจไม่ใช่ account ฉันหน้าตาฉันก็ไม่โชว์แต่คนรอบข้างล่ะเราต้องการความถูกต้องใช่ไหมเราต่อสู้ความถูกต้องให้คนอื่นแล้วเราใช้วิธีที่มันถูกต้องหรือเปล่า ก่อนหน้านี้พี่เข้าใจถ้าคุณคอมเมนต์ถึงอะไรกันก็ตามในการที่อาจจะเอาใจช่วยหรือยังได้ข้อมูลไม่ครบแต่วันที่พี่ไปปรึกษาพี่ก็ไม่ได้เป็นการไปแจ้งความหรือฟ้องร้องอะไร พี่ปรึกษาขอบเขตที่เราสามารถทำได้ตามมนุษย์ปุถุชนทั่วไปก่อนว่าเราสามารถทำอะไรได้อะไรผิดอะไรถูกซึ่งถ้าหลังจากวันนี้พี่พูดไปแล้วถ้ายังมีคอมเมนต์ใดๆที่มองว่าฉันคิดถูกแน่นอน เอาข้อมูลหรือหลักฐานเหล่านั้นมาคุยต่อหน้าพี่บนการตรวจสอบที่ถูกต้องถ้าไม่เป็นตามนั้นและเป็นผลกระทบต่อคนรอบข้างถ้าไม่จริงทุกคนก็มีผลกระทบของตัวเองเช่นกัน ถามว่าน้อยใจไหมไม่ได้น้อยใจก็เข้าใจในเรื่องราวต่างๆแต่ต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นได้สิ่งต่างๆที่พี่ต้องทำก็คือพอเมื่อแยกย้ายกันเรามีหน้าที่รักษาความรู้สึกที่ดีต่อกันเข้าไว้ซึ่งสิ่งนี้มันมีคุณค่ามากกว่าอย่างอื่น เราไม่อยากแบบว่าคอมเมนต์เข้าข้างแบบนั้นแบบนี้แล้วทำให้คนสองคนเกิดความรู้สึกความไม่ดีต่อกันพี่ไม่อยากได้สิ่งนั้น